สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนจักรวรรดินะคะ เนื่องจากว่าวันก่อนนะคะ เราไปอ่านเจอมาว่าสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ท่านโปรดน้ำอบน้ำปรุงแบบไทยๆมากนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อด้วยกัน แต่ว่ายี่ห้อที่ยังมีจำหน่ายอยู่ถึงปัจจุบันนะคะ ก็คือน้ำอบดอกไม้สดค่ะ ของร้านถาวรธนสารนั่นเอง อีกร้านหนึ่งที่คลาสสิกมากนะคะ ร้านขายยาเจ้ากรมเป๋อ อยู่ไม่ไกลเลยนะคะ จากร้านถาวรธนสาร นี่ก็เป็นร้านขายยาขายสมุนไพรในตำนาน อยู่มาเป็นระยะเวลายาวนานมากจริง ๆนะคะ ภายในร้านก็ยังดูคลาสสิกมาก มีสินค้าต่างๆนะคะขายเป็นห่อแล้วก็เป็นโหลนะคะ นี่เป็นยาจันทะลิ้นลา เขาก็จะบอกว่าในตัวยามีอะไรบ้าง แล้วก็มีวันผลิตวันหมดอายุนะคะ ร้านถาวรธนสารก็ยังจำหน่ายเทียนด้วยนะคะ เทียนอบ เทียนหอม เทียนบูชาต่างๆ อันนี้ก็มาถึงร้านถาวรธนสารแล้วนะคะ ร้านนี้ก็จะเปิด 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น แล้วก็มีเบอร์โทรกับสามารถติดต่อทางไลน์ได้นะคะ น้ำอบดอกไม้สดนี่กี่ปีแล้วอะคะ
น่าจะ ว่าน่าจะร่วมเป็นร้อยเกือบร้อยอะไรเงี้ยนานมากแล้วตั้งแต่ย่าป้า
ตั้งแต่รุ่นคุณย่าเลยนะคะ เกือบ100 ปี อันนี้คือที่อ่านเจอว่าเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ท่านโปรดนะคะ น้ำอบปรุงขวดเล็ก 40 บาท แล้วก็มีไซส์ใหญ่ด้วยนะ 190 กลิ่นของอันนี้เนี่ยจะหอมๆนะคะ มีความเหมือนขนมนิดๆ เหมือนแบบอบควันเทียนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำปรุง จะมีความเป็นเหมือนน้ำหอมนะคะ มีขวดเล็ก แล้วก็ขวดใหญ่ค่ะ หัวน้ำหอมดอกไม้ไทยต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ลูก จริงๆแล้วเน้นทำพวกเครื่องหอมไทยอะนะ
อ๋อค่ะ
พวกน้ำอบน้ำผึ้งอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นมะลิกุหลาบอะไรเงี้ยนะคะ
คือเทียนอบแต่ละเบอร์นี่ต่างกันที่ขนาดหรือว่า
ใช่ลูกใช่กลิ่นเดียวกันหมดแต่ว่าต่างกันแค่ขนาด
อ๋อ อ๋อ ต่างที่ขนาด แล้วฝักส้มปล่อยเนี่ยเขาไว้ทำอะไรเหรอคะ
ถ้าความจะเหลือเวลาเขาทำน้ำมนต์นะคะเขาจะต้องใช้ใส่ลงไปใน
อ๋อ
อะไรเขาเรียกขันน้ำมนต์นะคะ
ใส่ลงไปในขันน้ำมนต์นะคะ
ประมาณอันนั้นเขาเรียกหนัก1 บาท นะคนโบราณนะเขาไม่ใช้แบบไม่เต็มบาทหนักโบราณ
เพิ่งรู้จริงๆนะ
คนโบราณทุกอย่างเป็นบาท1 บาทเท่ากับ
อ๋อไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
15 กรัมอย่างกับทองหนัก1
อ๋อ
บาทก็เท่ากับทอง15 กรัมนี่ช่างตวงวัดโบราณอย่างสมมติเราไปทำยาไทยอย่างเงี้ย พิมเสนบาทหนึ่ง2 บาทอะไรเงี้ยก็จะ
เป็นมาตรวัดเป็นบาทค่ะ
มาตราของคนโบราณเพราะฉะนั้นเทียนมันก็จะต้องเป็น แท่งเล็กๆแท่งหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือ1 บาท
ขอเอาเป็นแท่งเล็ก
อ๋อ
ขนาดไหนคะเอา
เอาสีอะไรล่ะ
อ๋อมันเยอะอยู่ใช่ไหม
ห่อหนึ่ง 50 เล่มจ้ะห่อหนึ่ง 50 เล่ม50
เอาอย่างละห่อดีกว่า ค่ะค่ะโอเค
เล่มก็เท่ากับ เนี่ยนะเท่ากับอย่างละห่อ
จริงๆร้านนี้คือจำหน่ายเทียนเป็นหลักหรือเปล่าคะหรือว่าทำ
ใช่ค่ะใช่เทียนเนี่ยเป็นโรงงานผลิตเทียนค่ะแต่น้ำหอมเนี่ยขายมาตั้งแต่รุ่นโบราณเลยค่ะ
อ่านเจอว่ามีวิศวกรรมจากเยอรมันในการทำเทียนอันนี้หมายถึงเทียนอันไหนเหรอคะ
เทียนพวกนี้ไงคะเพราะมัน
เทียนอันนี้
สมัยโบราณมันต้องใช้เครื่องค่ะหล่อด้วยเครื่องจักร ซึ่งสมัยโบราณ40-50 60 ปีมันต้องนำเข้าจากเยอรมัน
อ๋อ
บ้านเรายังทำไม่ได้
อันนี้คือแบบนั้นแต่แยกแบ่งขวดเล็กนี้ไหมคะ
เวลาขายก็จะขายเป็นขวดเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋อดีค่ะ สามารถมาซื้อแบบแยกขวดเล็กๆนี้ได้เลยนะคะ ราคาก็จะตามที่อยู่ในกล่อง ขอบคุณมากเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ และนี่คือร้านถาวรธนสารนะคะ ใครสนใจเทียนเครื่องหอมแบบไทยๆนะคะ ก็มาได้เลยค่ะที่นี่ อยู่ตรงถนนจักรวรรดิค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ